ตำรวจไทยเป็นทั้งผู้รักษากฎหมายและคนร้ายในร่างเดียวกัน โดยคอลัมน์เสียงประชาชนปฏิรูปตำรวจระบุไว้ชัดเจนว่า การตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหาความขัดแย้ง ของนายเศรษฐานายกรัฐมนตรี ต่อกรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบ.ตร.กับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ถูกกล่าวหาว่าเป็นการกระทำความผิดอาญา โดยมอบหมายให้นายฉัตรชัยพรหมเลิศ อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ผลการตรวจสอบก็เป็นไปตามคาด คือไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหน่อไม้ คือได้ความสรุปจากการแถลงของนายวิษณุเครืองาม ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีว่า มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจริง และมีมานานมากหลายระดับ ส่วนเรื่องใครทำความผิดอาญาหรือวินัยอะไร ก็ว่าไปตามกฎหมาย ถือเป็นผลการตรวจสอบและคำตอบแบบกำปั้นทุบดิน คือทุบลงไปแล้วโดนแน่นอน เพราะใครๆก็รู้ว่าที่ไหนๆในทุกองค์กรก็ล้วนมีแต่ความขัดแย้งทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการชุดใดสอบให้เสียสมองเสียเวลาประชาชนและสื่อมวลชนที่ต้องไปให้ความสนใจอะไร น่าเสียดาย ที่นายฉัตรชัยไม่ได้ใช้โอกาสนี้เสนอความเห็นต่อนายกรัฐมนตรีว่าควรจัดการหรือปฏิรูปองค์การตำรวจเป็นครั้งที่ 500 อย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งที่ผิดกฎหมายในองค์กรตำรวจจนนำไปสู่ความวุ่นวายอับอายขายหน้าประชาชนไปทั่วโลกเช่นนี้ รวมทั้งข้อเสนอให้มีการกำหนดมาตรการหรือต้องแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอะไร ในการป้องกันไม่ให้ตำรวจผู้ใหญ่ทุกระดับมีโอกาสกระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นการรับสวยสินบน หรือจนกระทั่งบางคนกลายเป็นโจรร้าย ร่วมมือกับอาชญากรเสียเองมากมายอย่างเช่นในปัจจุบัน ส่วนประเด็นปัญหาที่สื่อมวลชนและประชาชนสนใจอยู่ในขณะนี้ ก็คือคำสั่งของรักษาราชการแทนผบ.ตร.ที่ให้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานออกจากราชการไว้ก่อน เนื่องจากตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาร้ายแรงนั้นชอบตามกฎหมายหรือไม่ อันที่จริง เรื่องนี้ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่สลับซับซ้อนอย่างที่คณะกรรมการกฤษฎีกาตั้งข้อสังเกต จนเป็นเหตุให้เกิดความเข้าใจผิด ตีความกันจนวุ่นวายแต่อย่างใด เพราะเป็นการใช้อำนาจปกติของผบ.ตร.ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพ.ศ. 2565 มาตรา 131 วรรค 1 ซึ่งบัญญัติว่า การสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อน ไม่ใช่การลงโทษทางวินัย เป็นเพียงมาตรการทางการบริหารในการป้องกันมิให้ตำรวจทั้งผู้กระทำความผิดวินัยร้ายแรง โดยเฉพาะผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญา มีสถานะเป็นตำรวจผู้รักษากฎหมายชั่วคราวระหว่างรอผลการสอบสวนทางวินัย จะต้องมีคำสั่งลงโทษไล่ออกหรือปลดออกจากราชการไป โดยไม่จำเป็นต้องรอผลให้คดีอาญาถึงที่สุด ซึ่งต้องใช้เวลาอีกนานหลายปี เพราะการกระทำความผิดอาญาจนถูกออกหมายเรียกมาแจ้งข้อหา หรือศาลออกหมายจับนั้น นั่นหมายถึงการมีพยานหลักฐานจากการสอบสวน ตามสมควรน่าเชื่อถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาที่ปวิอาญาบัญญัติไว้ในมาตรา 124 วรรค 2 โดยหลักการถือว่ามีพยานหลักฐานเป็นการกระทำความผิดวินัยร้ายแรงที่ต้องถูกลงโทษไล่ออกปลดออกจากราชการไปพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยร้ายแรง เรื่องเดียวไม่เกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญา เช่น ถ้าชกกับผู้บังคับบัญชา หรือว่าประมาทเลินเล่อปล่อยให้คนร้ายมาลักเรือน้ำมันของกลางไป โดยไม่ได้รู้เห็นเป็นใจ หากจะสั่งให้พักราชการให้ออกจากราชการไว้ก่อน มาตรา 120 วรรคท้ายบัญญัติให้ ต้องทำตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย และระหว่างนั้น จะนำเหตุแห่งการถูกสอบสวนมาเป็นข้ออ้างในการดำเนินการใดๆให้กระทบต่อสิทธิของผู้ถูกสอบสวนมิได้ เช่น ไม่สั่งเลื่อนขั้นเงินเดือน อันเป็นเหตุไม่เลื่อนตำแหน่ง หรือสั่งย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เป็นการสร้างหลักประกันไม่ให้ผู้บังคับบัญชาลุแก่อำนาจ บางคนที่มีพฤติกรรมเป็นโจรร้าย สามารถกลั่นแกล้งตำรวจดี ด้วยการหาเรื่องตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย แล้วสั่งพักราชการ หรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้ง่าย ๆ จึงกำหนดให้ต้องมีข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเสียก่อน การที่ตำรวจทำผิดทางวินัย โดยไม่ถูกดำเนินคดีอาญา ถือเป็นปัญหาในหน่วยงานไม่ได้กระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือสังคมโดยตรง การรอให้เวลาคณะกรรมการสอบสวนเสนอความเห็น ไม่ว่าจะเป็น 1 เดือนหรือ 2 เดือน จึงไม่ได้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อประชาชนอะไร แต่ในกรณีที่ตำรวจตกเป็นผู้ต้องหาอาญา นั่นหมายความว่าได้ถูกกล่าวหากระทำความผิด กฎหมายบ้านเมืองมีโทษจำคุก หรือบางฐานความผิด โทษสูงถึงประหารชีวิตด้วยซ้ำ โดยทั่วไปตำรวจไทยมักเรียกประชาชน โดยเฉพาะคนจนที่เป็นผู้ต้องหาคดีอาญาทุกข้อหากันว่าคนร้าย บางคนนำตัวมานั่งถามไปออกสื่อประจานกันอย่างมากมาย ฉะนั้น เมื่อตำรวจเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาไม่ว่าระดับใดถูกออกหมายหรือศาลออกหมายจับ ประชาชนจึงสามารถเรียกได้ว่าคนร้ายได้เช่นกัน หลักการบริหารบ้านเมืองที่ดีที่สำคัญคือ จะปล่อยให้ข้าราชการของรัฐทุกคนเป็นคนร้ายไปพร้อมกันไม่ได้ โดยเฉพาะตำรวจผู้รักษากฎหมายที่มีหน้าที่ตรวจตราป้องกันอาชญากรรม จับกุมคนร้าย ซ้ำระหว่างปฏิบัติหน้าที่สามารถพกพาอาวุธปืนทั้งของราชการและส่วนตัวได้ ทั้งตำรวจด้วยกันเองและประชาชน จะแยกแยะไว้ใจบุคคลมียศที่อยู่ระหว่างการถูกดำเนินคดีเหล่านี้ได้อย่างไร ผู้เสียหายบางคนถูกตำรวจที่เป็นผู้ต้องหาแต่งเครื่องแบบพกปืนพาสมัครพรรคพวกไปนั่งอยู่หน้าบ้านหรือมาที่ทำงานมารอกับการขอร้องให้แก้ไขคำให้การที่กล่าวหาไว้จนทำให้ถูกดำเนินคดีก็มีมากมาย มาตรการในการสั่งให้ตำรวจผู้ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาพักราชการหรือออกจากราชการไว้ก่อนด้วยความรวดเร็วโดยไม่ต้องรอความเห็นจากคณะกรรมการชุดใดจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐต้องกระทำเพื่อความคุ้มครองความปลอดภัยสาธารณะและประชาชนโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นผู้เสียหายในทุกคดี ต่างไปจากกรณีทำผิดวินัยร้ายแรงเรื่องเดียวโดยไม่เกี่ยวกับการกระทำที่เป็นความผิดอาญาต่อรัฐและประชาชน เรื่องนี้ถ้ากฤษฎีกาไม่งงจนขนาดทำเป็นข้อสังเกตส่งให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็จะไม่มีปัญหาประชาชนและสื่อมวลชนต้องตีความกันให้วุ่นวายแต่อย่างใด ปัญหาที่นายกรัฐมนตรีและสังคมควรสนใจคือ ยังมีตำรวจผู้ใหญ่อีกจำนวนมากที่ตกเป็นผู้ต้องหาคดีอาญาร้ายแรงแต่กลับไม่มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือแม้แต่พักราชการแต่อย่างใดไม่ว่าจะเป็นคดีเป้รักผู้การ140 ล้านหรือคดีตำรวจสระแก้วล่ามโซ่เอาถุงคลุมหัวเปิดแอร์ทรมานลุงเปียกให้รับสารภาพและอีกมากมาย รัฐบาลจะปล่อยให้บุคคลผู้ได้รับมอบหมายจากรัฐให้เป็นตำรวจทำหน้าที่รักษากฎหมายเป็นคนร้ายในร่างเดียวกันทุกวันนี้ไปอีกนานเท่าไหร่